สวัสดีค่ะ เพิ่งตื่นนอนนะคะ วันนี้เอาผิวหน้ามาให้ดูนะคะ นี่คือผิวตอนตื่นจ้าทุกคนไม่เชื่อดูเลยนะคะ สามีกับลูกยังหลับอยู่เลยนะคะ <laughs> ค่ะ นี่คือผิวแป๊บนึงนะคะ แม่จะโชว์ผิวหน้าให้ลูกค้าดูว่านี่คือผิวตอนตื่นนอนจ้า ผิวฟูมากนะคะ หลุมสิวรอยดำจากสิวนะคะ หลุมสิวตื้น รอยดำจากสิวหายขาดนะคะ ผิวหน้าขาวกระจ่างใสฝ้ากระไม่ถามหานะคะ ดูผิวเลยจ้าตอนนี้ผิวดีสุดๆเลยนะคะไปดูผิวสามีด้วย นี่คือผิวของคุณพลนะคะ จับทาด้วยเหมือนกันนะคะ ทาเช้าทาเย็นเลยนะคะ ตอนนี้หลุมสิวตื้นขึ้น ผิวหน้ากระชับนะคะ รูขุมขนกระชับหน้าขาวกระจ่างใสขึ้นมาก เพราะว่านั่งตากแดดทุกวันค่ะทุกคนเป็นอาหาร แต่ทีนี้ค่ะ หลังจากจับใช้ตัวนี้ผิวก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ ผิวละเอียดขึ้นมากๆเลยหน้าขาวขึ้นมากๆเลย ได้ตัวนี้แหละค่ะทุกคนช่วยนะคะ นี่เลยเซตนี้นะคะ เอาอยู่มากๆ เด็ดจริงๆจ้ะพูดเลยนะคะ เนียนกริบเลยจ้า